ครับย้อนหลังไปนิดหนึ่งนะครับผมมารายงานตัวที่ค่ายพระยอดเมืองขวางจังหวัดนครพนม ห่วงที่ผมไป รออยู่นะครับเป็นปี ปรากฏว่าวันที่4 ตุลาคมพ.ศ. 2524นะครับผมได้มารายงานตัวซึ่งตอนนั้นเนี่ย ผมยังไว้ผมยาวนะครับผมยาวอยู่แต่ไม่ยาวขนาดนี้นะครับยาวนี่แหละปะบ่านี่แหละ ตั้งแต่ออกจากทหารเกณฑ์ไปเพราะผมชอบ ผมยาวนะครับพ่อนี่โคตรเกลียดเลย <laughs> ผมยาวเนี่ย ผมก็ไว้นะครับพอจากผมก็เตรียมถุงทะเลเตรียมอะไรมานะครับที่นอนหมอนมุ้งอะไรเตรียมมาคือเคยเป็นทหารเขาบอกว่าไปรายงานตัวเดี๋ยวไม่มีอะไร <coughs> ต้องซื้อเองทุกอย่างต้องซื้อเองให้เตรียมไปด้วยที่นอนหมอนมุ้งผมก็ใส่ถุงทะเลมาเต็มที่เลย <coughs> เข้าไปที่หน้าค่ายนะครับเข้าไปที่หน้าค่าย สหออยู่หน้าค่ายเขาถามว่ามาอะไรผมมารายงานตัวเขาเลี้ยวเขามองดูหน้าผมโอ้แบบนี้นะจะมาเป็นนายสิบนะ ผมมารายงานตัวอยู่ที่ไหนรอ 3,500อยู่ที่ไหนอยู่ข้างในผมยังไม่เคยเห็นเลยครับรอ 3,500ก็ เขาบอกว่า เขาก็ไม่มั่นใจผมเหมือนกับโจรเลยครับเหมือนกับโจรเลยตอนนั้นหนวดเขาเต็มหมดเลย เขาก็บอกชี้ไปโน่นนะ ประมาณสัก300 เมตรนะครับผมเดินเข้าไปปรากฏว่าขึ้นไปเป็นบก.ที่ทำงานรอ 3,500นั่นเองนะครับซึ่งตอนนั้นมีท่านพันเอกกวีค่ายโอภาสเป็นผู้บังคับกองพันอยู่นะครับตอนนั้น ผมขึ้นไปผมก็ไปถามทหารที่ยืนเข้าเวรอยู่ที่นั่นผมมารายงานตัวครับ รายงานตัวพลขับ เขาก็ว่าโน่นเข้าไปที่ห้องผู้พันนะผมเข้าไปผมก็สวัสดีครับ ผมพลทหารวิไลบางใบ ครับมารายงานตัวครับ เฮ้ยมึงไม่ใช่พลทหารแล้วมึงเป็นนายสิบแล้ว นะต่อไปเนี่ยมึงไม่ได้เป็นพลทหารแล้วมึงเป็นนายสิบ นะ ดีใจเดี๋ยวปลื้มเลยเป็นปลื้มเลยครับพอรู้ว่าตัวเองเป็นนายสิบเป็นสิบตรียศสิบตรีมีบั้งเล็กๆอยู่ที่นี่นะครับ แกบอกว่ามึงไปตัดผมให้เรียบร้อยนะแกก็บอกว่าลงไปข้างล่าง ปรากฏว่าเขาตัดไม่เกิน2 นาทีครับ <laughs> เรียบร้อย <laughs> สั้นเกรียนเลยครับสั้นเกรียนเลย มารายงานตัวใหม่ครับทีนี้เขาก็บอกนะครับก็จะมี พวกนายสิบอยู่ที่นั่นแหละนะ <coughs> เขาก็บอกพาไปที่ห้องพักห้องอะไร เนาะ แล้วก็ตอนนั้นนี่ชุดอะไรยังไม่มีเลยครับผม ก็ใส่ชุดพลเรือนนี่แหละเป็นอาทิตย์ครับผมมันก็จะมีร้านตัดเสื้อผ้าอยู่ที่นั่น อยู่ในค่ายฝึกนั่นแหละครับโอ้อยู่ในค่ายพระยอดเมืองขวางนะ พี่วีชื่อแกพี่วีครับตัดเสื้อผ้าสวยงามมากเลย ครับเขาก็สั่งให้ตัดไปวัดตัวตัดนะครับภายใน1 อาทิตย์ผมก็มีชุดใส่แล้ว มีชุดอ่อนแล้วก็มีชุดนะครับเขียวขี้ม้า นะ <coughs> ตัดซะก่อนแล้วก็เงินเดือนออกแกก็จะมาหักเอา ปรากฏว่านะครับ <coughs> อาทิตย์ที่สองมาก็ <coughs> ผู้พันนะครับพันเอกกวีไคโอภาสเนี่ยก็ให้ไปติดยศ นะครับ ตบเท้านะครับเอาไหล่ด้านซ้ายเนี่ยเข้าไปแกก็ติดยศ10 ตรีให้โอ้ยเป็นปลื้มมากเลยดีใจมากเลยครับกูเป็นนายแล้วเป็นนายสิบแล้ว เนาะหลังจากนั้นก็ปฏิบัติหน้าที่นะครับอยู่ที่นั่น ด้วยนะครับตำแหน่งหน้าที่ของผมนั่นก็คือเป็นพลขับนะครับเขาก็ให้ลงมาอยู่ ลงรถแต่เขาไม่ให้ขับรถหรอกครับ มาเช็ดรถเช็ดอะไรอยู่ นะเขายังไม่ไว้ใจนะครับผม แต่ด้วยตำแหน่งหน้าที่ของเราไปสอบมาคือตำแหน่งพลขับนั่นเอง ตำแหน่ง มียศแค่10 เอกนะครับผมยศ10 เอกนะโอเคเท่าไหร่ก็เอาขอให้ได้เป็นนาย ในห้วงที่อยู่ที่นั่นครับบรรจุครั้งแรกเงินเดือน 1,220 บาทครับผมโอ้โหพี่น้องเอ้ยเงิน 1,220 บาทสมัยโน้นก็ มันซื้ออะไรก็พอได้อยู่นะครับแต่มันไม่พอกินหรอกครับผมต้องเดือดร้อนทางบ้านทางบ้านก็ไม่มีรายได้อะไร แต่ก็ด้วยนะครับเราต้อง ซื้อกินซื้ออะไร จริงๆแล้วเขาก็ให้เซ็นนะครับมีร้านค้าร้านอะไรไม่ยากเดี๋ยวสิ้นเดือนมา เขาก็จะมาหักเอาเนาะ ผม ประหยัดแบบสุดๆเลยครับเพื่อจะให้เงินนี่เหลือ นะ 1,220 บาทเนี่ย เชื่อไหมว่าเนี่ยผมซื้อไส้กรอกมาเนี่ยไส้กรอกมันยาวขนาดไหนขนาดนี้ครับนี่ ผมสามารถกินได้2 คาบ มื้อเช้านะครับ แล้วก็มื้อเที่ยงกิน ครึ่งหนึ่ง นะครับกินข้าวเยอะๆเอา เพื่อประหยัด ปลาทูนี่ตัวเล็กๆเนี่ยผมกินได้2 คาบเหมือนกัน นี่คือนะครับผมใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นก็ โอ้หลายปีนะครับอยู่ที่นั่นหลายปี เนาะ จนจาก10 ตรีนะครับผม พอในห่วงนั้นนะครับพอมาเป็นแล้วก็มีเพื่อนมีฝูงซึ่งเป็น นายสิบด้วยกันเนี่ยมันก็มีการ กินเหล้ากินยาพาเที่ยวอะไรโอ้ผมใช้เงินแบบแย่เลยครับถ้าคิดย้อนหลังไปแย่เลยพ่อแม่เดือดร้อนเลย ตอนนั้นเนี่ย แต่ก็ด้วยความไวคะนองหรือว่าอาจจะหลงระเริงตัวเองแหละครับหลงระเริงตัวเองตอนนั้นมาบรรจุใหม่ๆว่า เขาใช้สโลแกนว่าเงินหยดเงินหมดยศยังอยู่โอ้โหเซ็นลูกเดียว นะครับสิ้นเดือนมาไม่เหลือเงินไม่เหลือนะครับ ติดลบอีกต่างหากเนาะแต่ก็ไม่เป็นไร เอาไว้เดือนต่อไปก็ใช้ต่อไปโอ้ยตายตายตาย ก็มี เพื่อนที่เขารวยนะครับเขาก็กินแบบสบายๆทั้ง กินเหล้านะครับ กินเหล้านี่ก็มีเราบ้างเขาบ้างนะครับไปเซ็นมาก็ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เสเพ ทีนี้เนี่ยห่วงนั้นมันเป็นการที่ เราใช้ชีวิตแบบ ไม่ห่วงทางบ้านเลยไม่เคยส่งเงินให้บ้านมีแต่เอาเงินจากทางบ้านมาผมคิดย้อนหลังมาผมเป็นบาปมากเลย เนาะก็เงินเดือน มันก็ขึ้นมาจาก 1,220 บาทมันก็ขึ้นมา 1,300 1,400 มันขึ้นปีละ100-200 เองนะครับผม ในที่สุดผมอยู่มาจนได้ติด10 โทโอ้ย10 โทก็มองแต่บ้างตัวเองนะครับ อยู่ไปอยู่มาแล้วก็ได้ติด10 เอก นะครับอยู่มาจนถึง ปี 2528 ครับ จาก 24 อยู่เช่น 4 ปีทีนี้ กองพันจะต้องยุบนะครับรอ 3,500 จะต้องยุบอีกส่วนหนึ่งต้องไปอยู่ที่ ยโส อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะไปอยู่ในกำลังพลทหารพราน นะไปอยู่กับทหารพราน ผมถูกคัดเลือกที่ ให้มาอยู่กับทหารพรานซึ่งอยู่บ้านหนองแคนอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร นะครับอยู่แถวบ้านลุงพล นะครับ ย้ายมาอยู่ที่นั่นนะครับ ก็ <coughs> มันเป็นฐานใหม่ซึ่งพวกเราต้องมาช่วยกันนะครับทำฐานทำอะไร ทำที่พักนะครับมันเป็นที่พักของ หน่วยงานเก่าครับแต่เราก็ต้องมาทำเสริมเอาที่นั่นนะครับก็มาทำงานปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่นั่น ครับ ในห้วงที่พวกผมมาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยพื้นที่แถวนั้นมันเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับเริ่มดีขึ้นแล้ว เป็นพื้นที่สีเหลืองมั่งนะครับสีแดงบ้างนะครับส่วนมากจะเป็นสีเหลืองละ บางพื้นที่ก็เป็นสีขาวแล้วครับเหตุการณ์ร้ายแรงหรือก็มีการต่อสู้อะไรกันมีน้อยลงครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตอนต่อไปนะครับในห่วงที่ผมมาเป็นทหารพรานอยู่ที่บ้านหนองแคนอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร อยู่ที่ใกล้ๆบ้านลุงพลพวกผมทำหน้าที่อะไรผมทำหน้าที่อะไรครับรอติดตามตอนต่อไปครับผม